อยู่ในระหว่างการติดตั้งนะครับผมตัวนี้เป็นชุดแทนท่อยางนะครับผมนี่นะครับผม ติดตั้งโดยช่างแทนนะครับ ชุดแทนท่อยางตัวนี้จะมีสองท่อนด้วยกันนะครับผมจะมีท่อนยาวฝั่งนี้นะครับผมเป็นฝั่งอินเตอร์เข้าลิ้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง air four นะครับผมหรือว่าฝั่งกรองอากาศเข้ากับเทอร์โบนะครับนี่ตัวนี้นะครับมีสายระบายไอนะครับตรงนี้ตรงรุ่นเลยนะครับยาวด้วยสามารถดัดนิดๆอ่ามาเข้ากับตัวระบายไอเดิมๆได้เลยนะครับใส่ได้เหมือนเดิมครบเต็มระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็น cam รัดสแตนเลสนะครับผมตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวเหล็กนะเป็นสแตนเลสนะครับผมท่อยางเป็นท่อยางสามชั้นนะครับนี่ นะครับมีใยผ้าแบบนี้เหนียวๆเลยนะครับรองรับ boost อ่าสามสิบสี่สิบปอนด์สบายๆเลยนะครับ นี่สวยงามอีกต่างหากนะครับผมชุดนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมติดตั้งเลยนะครับอันนี้ในรถ อันหนึ่งจุดเก้านะครับผมนี่ สวยงามเลยนะครับ มีแบรนด์ T.O.D แปะให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ตรงรุ่นสวยงามนะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับใครสนใจนะฮะ